ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และกล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะลำดับต่อไป
ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษานักเรียนมุสลิม ระดับมัธยมศึกษา ปีการศึกษา 2566 และเนื่องกับทายาทผู้ได้รับผลกระทบ รวมทั้งสร้างโอกาสทางการศึกษา และสามารถดำรงตนอยู่ได้ด้วยตนเองในสังคมทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งการให้ทุนการศึกษาจะเริ่มสนับสนุน
สาติ้งสา ลำดับที่ 72 เด็กชายพิทักษ์ ทุนเกิด โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล
ลำดับที่ 47 เด็กหญิงณัฐนิตาเกนุย โรงเรียนกำแพงวิทยา ลำดับที่โรงเรียนสาครพิทยาคาร ลำดับที่ 29 เด็กชายอีดินฮัชฮา ตุกังหัน ลำดับที่ 37 นายอาซานสะอาดดี ลำดับที่ 18 นางสาววริศราปานแขวง โรงเรียนทุ่งว่าวรวิทย์
พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
มัมบาอุลอูลูม นุชอาซีกีน มะมิง โรงเรียนมัมบาอุลอูลูม ลำดับที่ 80 เด็กชายวิชัยธรรม ลำดับที่ 63 นางสาวยานัชรา ชัยสวัสดิ์ ลำดับที่ 60 ลำดับที่ 60
10 เด็กหญิงนาเดียเตกูยู โรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนา ลำดับที่ 11 เด็กชายดาวุฒและสกุล โรงเรียนอนุบาลละงู
นะครับโดยทุนการศึกษาที่ได้รับในวันนี้นะครับก็มี2รายการก็คือทุนการศึกษานักเรียนมุสลิมครับระดับมัธยมศึกษาปีการศึกษา 2566 นะครับ 91 รายสูงสุดครับแล้วก็ตระหนักว่าทุกคนนะครับมีความปรารถนาดีให้น้องๆทุกคนนั้น นะครับได้ผมพร้อมๆกับ พี่ๆที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการต่างๆแล้วก็ต่างทางราชการนั้นก็ได้ดูแลอยู่นะครับในหลายระดับ หลายโอกาสไม่ว่าจะเป็นทุนเรื่อง
ท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะ และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าหน่วยงานทาง
นะครับของบิดามารดาและก็ผู้ปกครองนะครับที่อยากจะเห็นลูกหลานนะครับได้